Forthy Coffee กาแฟครีมนมสไตล์เกาหลีค่ะ วันนี้เรามาดูวิธีการทำกันนะคะ ไปเลยค่ะ ใช้ผงกาแฟสำเร็จรูปนะคะ สองช้อนชาพูนๆเลยค่ะ ใส่น้ำตาลนะคะ วันนี้ใช้น้ำตาลไม่ขัดขาวนะคะ สี่ช้อนชาค่ะ แล้วก็คนให้เข้ากันค่ะ ผสมกับน้ำร้อนจัดนะคะ แล้วก็ใช้ที่ตีฟองนมค่ะ ความเร็วสูงนะคะ ปั่นค่ะ ค่อยๆปั่นนะคะ แล้วก็จะเริ่มเป็นครีมกาแฟขึ้นมานะคะ ปั่นจนให้ขึ้นครีมหนานะคะ เดี๋ยวไปดูกันค่ะว่าครีมเป็นแบบไหน ได้แล้วค่ะ ครีมกาแฟของเรา โอ้โห หนานุ่ม น่าทานใช่ไหมล่ะคะ ตามมาค่ะ เตรียมนมสดจืดนะคะ ประมาณ สามส่วนสี่ ของแก้วนะคะ ใส่น้ำแข็งให้เย็นๆเลยค่ะ แล้วก็เราก็ใช้ครีมกาแฟนะคะ โปะลงไปบนนมสดที่เราเตรียมไว้เลยค่ะ อื้อหือ ช่างดูหนานุ่มอะไรเช่นนี้ โอ้โห เสร็จแล้วค่ะ กับ Forthy Coffee กาแฟแก้วนี้ ลองทำที่บ้านดูนะคะ ต้องไม่พลาดค่ะ สวัสดีค่ะ